ขอต้อนรับเข้าสู่ Vester Studio ในครั้งนี้เราจะมาสปอยหนังไทยเรื่องแช่ง ซึ่งได้รับการ request มาจากผู้ชมทางบ้าน หนังเรื่องนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ตอน ซึ่งตอนแรกมีชื่อว่าวิปลาส ตอนแรกของหนังเริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้าหก นี่แหละ บาทหลวงโจเซฟเดินทางมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หลังจากได้รับข่าวการตายปริศนาของเพื่อนบาทหลวงที่ชื่อว่ากาเบรียล ผู้ที่ทำหน้าที่มิชชันนารีในหมู่บ้านแห่งนี้ มิชชันนารีในที่นี้หมายถึงสมาชิกองค์กรทางศาสนา ที่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปยังดินแดนต่างๆ เพื่อเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ ซึ่งตัวมิชชันนารีจะมีหน้าที่หลักก็คือ เชิญชวนให้ผู้คนหันมาเคารพและนับถือพระผู้เป็นเจ้า ผ่านวิธีการสอนหนังสือหรือสอนภาษา รวมทั้งเข้าไปช่วยงานจิตอาสาของสังคม โดยเบาะแสการตายมีแค่เครื่องบันทึกแผ่นเสียงการแสดงละครรำ ในคืนที่เชื่อว่าเป็นต้นตอของคำสาปที่ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านค่อยๆล้มตายไปกว่าครึ่ง รวมไปถึงการตายของบาทหลวงที่ชื่อว่ากาเบรียล โดยเสียงเพลงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องที่ไพเราะ แต่กลับให้ความรู้สึกที่โหยหวนน่ากลัวจับใจ บาทหลวงโจเซฟจึงตัดสินใจตามหาความจริงโดยที่มีนายยอดเป็นผู้ช่วย หลังจากได้เบาะแสแผ่นเสียงมรณะที่คุณหลวงให้มา บาทหลวงโจเซฟจึงได้ไปสอบถามเรื่องราวเพิ่มเติมจากผู้ใหญ่บ้าน จึงได้ความว่า เกือบทุกคนที่ไปดูการแสดงละครรำในคืนนั้น ต่างก็ต้องพบกับความตาย คนที่เหลือรอดมีเพียงไม่กี่คน รวมถึงตัวเขา จากนั้นบาทหลวงโจเซฟและนายยอดก็ได้เดินทางไปยังโรงละครที่เกิดเหตุ ซึ่งมันถูกปล่อยร้างทรุดโทรมอย่างมาก ในขณะที่กำลังสำรวจพื้นที่โรงละครอยู่นั้น บาทหลวงโจเซฟได้เหยียบแผ่นไม้ผุ และพลัดตกลงไปยังห้องมืดข้างล่าง ทำให้ไปพบกับโซ่เส้นหนึ่ง แต่ยังไม่ทันสำรวจอะไรเพิ่มเติม ได้มีนางรำโผล่มาขับร้องทำเพลงที่นี่ บาทหลวงและนายยอดจึงรวบรวมสติตัดสินใจขึ้นไปดูให้แน่ใจว่ามันเป็นผีหรือคนกันแน่ แต่สิ่งที่พวกเขาทั้งสองคนเจอก็คือ นางรำหน้าขาวค่อยๆแอนหลัง นั่นทำให้บาทหลวงและนายยอดถึงกับกรีดเสียงหลง ไม่เพียงบาทหลวงและนายยอดที่ตกใจ นางรำคนนั้นก็ตกใจไม่แพ้กัน เธอกรีดดังลั่นไปมา หลังจากนั้นบาทหลวงและนายยอดได้พาสาวนางรำมาที่โบสถ์เพื่อถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่มเติม เพราะเสียงของนางรำคนนี้ไม่ใช่คนเดียวกันกับเสียงในแผ่นบันทึกเสียงแน่นอน บาทหลวงจึงถามผู้ใหญ่ครั้งว่าเสียงที่มาจากแผ่นเสียงนั้นเป็นเสียงของใคร ผู้ใหญ่บ้านจึงยอมเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นให้กับบาทหลวงโจเซฟ ว่านางรำคนที่จับตัวชื่อว่าแก้ว เป็นตัวชูโรงให้กับโรงละครในมั่นเป็นอย่างดี เพราะมีหน้าตาสวยและมีเสียงที่ไพเราะ แต่ผู้ใหญ่มารู้ทีหลังว่า จริงๆแล้วแก้วเป็นแค่คนหน้าฉาก ผู้ใหญ่จึงไปถามนายมั่นจนได้รู้ชื่อว่า คนที่อยู่หลังฉากของแก้วคือ นางชื่น นายมั่นไปเจอชื่นในป่า ชาวบ้านบางคนต่างก็ลือกันว่า ชื่นเป็นเมียน้อยนายมั่น บางก็ว่าชื่นเป็นผีป่า หลังจากผ่านวันอันเหน็ดเหนื่อย บาทหลวงโจเซฟก็ได้รู้สึกตัวขึ้นกลางดึก บาทหลวงก็ได้เห็นรอยเท้าบางคนในพื้นที่ที่พักอาศัย แถมแผ่นเสียงได้หายไปด้วย บาทหลวงโจเซฟได้ตัดสินใจปลุกนายยอดให้ไปเอาปืนติดตัว ในตอนที่นายยอดเอาปืนสะพายข้าง เขาก็ได้พบกับตัวประหลาดหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว เมื่อมันเห็นนายยอดมันจึงหนีเข้าป่าไป บาทหลวงและนายยอดจึงตามมันไปติดๆ แต่นายยอดถูกมันตะครุบเข้าใส่ บาทหลวงโจเซฟจึงตามไปช่วย แต่โดนมันทำร้ายจนบาดเจ็บ บาทหลวงโจเซฟตัดสินใจเอาปืนยิงไปที่ตัวประหลาดตนนั้น และมันก็ได้วิ่งหนีหายไป บาทหลวงโจเซฟถูกหญิงสาวคนหนึ่งช่วย เพราะบาดเจ็บจากการที่ถูกตัวประหลาดนั้นทำร้าย เธอได้พาบาทหลวงไปที่กระท่อมที่เธออาศัยอยู่ รุ่งเช้าบาทหลวงโจเซฟก็ได้ตื่นมาพบว่าตัวเองหายดีแล้ว เขาตื่นมาก็ได้พบกับหญิงสาวคนที่ช่วยเขาไว้ เธอโดนล่ามโดยที่มีโซ่ที่ยาวเหยียด แถมเธอยังบอกออกไปว่าให้บาทหลวงโจเซฟรีบๆไป เดี๋ยวนายมั่นเห็นจะเกิดเรื่อง บาทหลวงโจเซฟจึงได้ถามออกไปว่าตัวประหลาดนั่นเป็นนายมั่นใช่ไหม เธอคือชื่นหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้ก็คือ เธอไม่ใช่ชื่น ชื่นเป็นแม่ของเธอ ส่วนเธอชื่อชม บาทหลวงโจเซฟจึงได้ถามไปอีกครั้งว่าแม่ของเธออยู่ไหน แต่คำตอบของเธอคือไม่รู้ หลังจากที่เธอได้ยินเสียงเพลงของแม่ที่น่ากลัวในวันนั้น เธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย รู้ตัวอีกที เธอก็ถูกตรวนโซ่ไว้ที่นี่กับนายมั่น ที่มันล่ามโซ่เพราะมันบอกว่าถ้าชมออกไปจากป่านี้เธอจะเป็นอันตราย บาทหลวงโจเซฟรู้สึกสงสารชม เขาอยากพาเธอออกไปจากป่านี่ ไปตามหาชื่นแม่ของชม เธอตกลงเพราะเธออยากเจอแม่ของเธอมาก บาทหลวงโจเซฟจึงช่วยพังเสาที่ล่ามไว้ ทันใดนั้นนายมั่นก็จับโซ่เอาไว้ ลากโซ่เพื่อดึงชมกลับมา พอดีกับนายยอดมาพร้อมกับปืน จึงช่วยยิงโซ่จนหลุด และพาชมออกจากป่าได้สำเร็จ ระหว่างทางกลับไปที่โบสถ์ บาทหลวงก็ได้เจอแผ่นเสียงที่ตกข้างทางและพากลับไปด้วย พอไปถึงหมู่บ้านทุกคนรวมถึงคุณหลวงต่างก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพราะเป็นห่วงบาทหลวงโจเซฟ บาทหลวงโจเซฟจึงได้แนะนำคนที่มาด้วยว่าคือชม เป็นลูกของชื่น เขาช่วยเธอออกมาจากป่า เมื่อได้ยินดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงบอกไปว่า ชมเป็นลูกปีศาจ เขาอยากให้คุณหลวงจัดการ แต่คุณหลวงไม่สนใจเพราะชมเป็นเพียงแค่เด็กไม่ใช่ปีศาจ ทันใดนั้น แก้วนางรำสติไม่ดีก็ได้คลุ้มคลั่งตะโกนด่าชมว่าชมเป็นปีศาจ ผู้ใหญ่บ้านจึงต้องอธิบายกับคุณหลวงให้ทราบถึง ว่าแก้วเป็นคนหนึ่งที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในคืนนั้น และแก้วก็เป็นนางรำแทนชื่นด้วย คุณหลวงจึงตอบกลับไปว่ามันก็แค่คนบ้า และให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับ เมื่อถึงโบสถ์บาทหลวงโจเซฟก็ได้ไปเจอกับหนังสือบันทึกของกาเบรียล บาทหลวงที่เสียชีวิต เขาคิดว่านี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญที่สามารถไขปริศนาเรื่องราวแปลกๆนี้ได้ เมื่อบาทหลวงโจเซฟได้อ่านบันทึกนั้น หน้าหนึ่งที่เขาพูดถึงชื่นที่มาสารภาพบาปที่เธอเองเป็นคนไม่ได้ก่อ ส่วนชมเธอก็ได้ฟังแผ่นเสียงของชื่นแม่ของเธอ เธอได้ร้องตามเพลงนั้น แต่นั่นทำให้ทุกคนที่ได้ยินเลือดกำเดาไหล บาทหลวงโจเซฟจึงรีบมาสกัด รีบปิดแผ่นเสียงนั่น เพราะสถานการณ์ในตอนนี้มันเลวร้ายยิ่งนัก คุณหลวงได้มาพอดีจึงจับตัวชมเอาไว้ เพราะคิดว่าชมคือปีศาจที่ทำลายล้างทำให้ผู้คนล้มตาย เขารีบพาชมออกไปเพื่อที่จะเผาทั้งเป็น แต่บาทหลวงโจเซฟขอเวลาหาความจริงเพื่อที่ชมจะได้ไม่ถูกเผา เพราะที่ชมเป็นมันอาจจะมีที่มาที่ไปก็ได้ แต่คุณหลวงให้เวลาบาทหลวงโจเซฟไม่เกินรุ่งเช้า บาทหลวงโจเซฟจึงรับปากและตัดสินใจไปที่โรงละครแห่งนั้นอีกครั้ง บาทหลวงโจเซฟได้หาต้นตอของโซ่ที่เขาได้พบในตอนแรก จนไปเจอศพของชื่นที่เหลือแต่กระดูก ส่วนอักขระที่เขียนด้วยเลือดบนกำแพงน่าจะเป็นคำสาปแช่งก่อนที่ชื่นตาย ในคืนนั้น ชื่นร้องเพลงให้แก้วที่เป็นหน้าฉาก โดยมีบาทหลวงแกเบรียลอัดเสียงเธอลงในเครื่องอัด พอเธอร้องได้ครึ่งทาง เธอก็ได้ร้องสาปแช่ง ซึ่งในตอนนั้นชมก็ร้องด้วยเช่นกัน ทำให้เกิดลมแรง คนที่อยู่ในโรงละครบางคนก็ได้ตายคาที่ บ้างก็กำเดาไหล สรุปก็คือ ชมน่าจะเป็นตัวขยายเสียงที่สามารถทำให้คนมีอันเป็นไปได้ เหมือนคำสาปแช่งของชื่น ส่งผ่านมายังชม บาทหลวงโจเซฟก็กลับมาที่โบสถ์อีกครั้งเพื่อเอาหลักฐานเพิ่มเติมมายืนยันความบริสุทธิ์ของชม เพราะชมนั้นยังเด็ก เธอไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ ทันใดนั้นนายยอดก็ได้ดึงมีดออกเพื่อขัดขวางบาทหลวงโจเซฟ เพราะเขาถูกสั่งมาเพื่อขัดขวางทุกวิถีทางที่สามารถช่วยชมได้ บาทหลวงโจเซฟได้แย้งไปว่าชมไม่ได้ผิด แต่นายยอดเขาไม่อยากให้ปีศาจหลุดรอดไป จึงได้มีการต่อสู้กัน แต่แล้วคนที่โผล่มาจัดการนายยอดให้กับบาทหลวงโจเซฟก็คือนายมั่น ส่วนชม เธอโดนรุมประชาทัณฑ์จากชาวบ้านที่มามุงดูเธอ ทั้งถูกต่อยตีและถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจ ผู้ใหญ่บ้านได้สั่งให้ลูกสมุนจับมัดชมเพื่อที่จะเผาเธอทั้งเป็น แต่ไม่ทันที่จะได้เผานายมั่นก็โผล่มา และได้เข้าไปทำร้ายลูกสมุนของผู้ใหญ่บ้านจนสาหัส นายมั่นลุกขึ้นยืนพร้อมเล่าความจริงกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้น จริงๆแล้ววันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านปรากฏตัว พร้อมบอกกับนายมั่นว่า อยากได้ตัวชื่นมาบำเรอ และรู้ด้วยว่านายมั่นฆ่าสามีชื่น แถมขู่ด้วยว่าจะเลิกชื่นหรือทิ้งคณะละครนี้ไป แน่นอนว่านายมั่นถูกขู่เช่นนี้เขาก็ลำบากใจ นายมั่นไม่มีทางเลือก สุดท้ายเขายอมให้ผู้ใหญ่ได้ตัวชื่นไป ผู้ใหญ่บ้านมันบังคับขืนใจชื่นคนเดียวไม่พอ มันยังให้ลูกสมุนทุกคนเรียงคิวต่อแถวต่อจากมัน ไม่เลวจริงทำกับผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะ หลังจากเกิดเหตุการณ์อัปรี ชื่นก็ได้ไปสารภาพบาปกับบาทหลวงที่ชื่อว่าเกรเบียล ด้วยความโชคร้ายของชื่น ผู้ใหญ่บ้านแอบฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เธอสารภาพบาป เขาได้ให้ลูกน้องล่ามโซ่ชื่นใต้โรงละคร แถมมันปล่อยให้ลูกน้องมันข่มขืนเรียงคิวอีกรอบ จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันแทบไม่ต่างอะไร คนระยำเลวทรามยังคงลอยนวลเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้รับรู้หรือฉุกคิดเลยสักนิดว่า คนที่เป็นเหยื่อโดนกระทำจะรู้สึกยังไง จะใช้ชีวิตที่เหลือต่อยังไง การแสดงละครรำในคืนนั้นทำให้ผู้คนล้มตาย ผู้ใหญ่บ้านรีบไปหาชื่น เขาได้แทงชื่นจนตาย เหตุการณ์นั้นบาทหลวงเกเบรียลก็ได้ช่วยชมลูกของชื่นที่สลบไปที่โบสถ์ แต่เขาถูกผู้ใหญ่บ้านแทงจนเสียชีวิต นายมั่นที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด รีบช่วยชมอุ้มหนีสุดชีวิตเข้าป่าไป ท่ามกลางความเสียใจของชมที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ยังไม่ทันที่คุณหลวงจะจับตัวผู้ใหญ่บ้านและลูกสมุน ชมได้ร้องไห้ เธอเริ่มร้องเพลงสาปแช่ง ทำให้เกิดลมแรง ทั้งๆที่บาทหลวงโจเซฟพยายามห้ามปรามชม แต่ก็ไม่เป็นผล ทุกคนที่ได้ฟังต่างก็ล้มพับเลือดออก รวมถึงผู้ใหญ่บ้านก็ตายเลือดกบปาก ฉากนี้เราว่าผู้ใหญ่บ้านที่เลวขนาดนี้ตายง่ายเกินไป คุณหลวงที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีจึงตัดสินใจเอาคบเพลิงเผาชม เพื่อเป็นการยุติเรื่องราวทั้งหมด บาทหลวงโจเซฟถึงกับสติแตก ที่คุณหลวงเผาชม บาทหลวงโจเซฟคว้ามีดของคุณหลวง จ้วงแทงคุณหลวงจนเสียชีวิต ส่วนชม บาทหลวงโจเซฟช่วยเธอไม่ทัน ทำให้เธอถูกเผาทั้งเป็น มาต่อในตอนที่สองของเรื่องที่มีชื่อว่า แทททู ที่หมายถึงรอยสักนั่นเอง เฟิร์นสาวสวยหุ่นดีกลับมาหาอดีตแฟนเก่าเฟรดดี้ช่างสักฝีมือดี เพราะหลังจากที่เธอเลิกกับเฟรดดี้ มีเรื่องแปลกๆมากมายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ หนุ่มๆที่เข้ามาพัวพันกับเธอส่วนใหญ่แล้ว พวกเขาแทบทุกคนจะต้องพบกับการตายสยองๆ แฟนคนล่าสุดของเธอปิกาจูหลุด แถมตายอย่างสยองอีกด้วย ทำให้เธอถูกตราหน้าเป็นผู้หญิงกินผัว ผู้หญิงกินผัวหมายถึงชายใดได้เป็นคู่ครอง จะเป็นอันตรายต่อชีวิตตัวเอง ชีวิตคู่ไม่ราบรื่นอยู่กันได้ไม่นาน และสุดท้ายผู้ชายอาจจะถึงแก่ชีวิต ถ้าเธอมีดวงเป็นผู้หญิงกินผัวจริงๆ เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมีเพียงแค่เฟรดดี้คนเดียวที่เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่เขาไม่เป็นอะไรเลย หลังจากที่เธอกลับมา เชสเพื่อนของเฟรดดี้ได้มาหา ครั้งแรกที่เขาเห็นเฟิร์น เขารู้สึกหลงรักเฟิร์นทันที ยิ่งพอถามเฟรดดี้ว่าเฟิร์นใช่แฟนของเขาหรือเปล่า คำตอบที่ได้มาก็คือ เฟิร์นกับเฟรดดี้เป็นเพื่อนกัน ทำให้เขาตัดสินใจคิดจีบเฟิร์น การคบหาดูใจกันระหว่างเฟิร์นและเชสอยู่ในสายตาของเฟรดดี้มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าเลิกกันไปแล้ว แต่เฟิร์นก็ยังเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดอยู่ดี ส่วนเฟิร์นนั้นตั้งแต่เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เธอรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรคอยตามเธออยู่ตลอด รู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ในคืนหนึ่งหน้าบ้านคุณลุงที่เป็นเพื่อนบ้านของเฟรดดี้ได้มีเสียงเอะอะโวยวาย เฟิร์นและเฟรดดี้ก็ได้ลงมาดู ปรากฏว่าได้มีหัวขโมยชักดิ้นชักงออยู่ คุณลุงคนนั้นออกมาถือกระบอกและทำท่าอะไรสักอย่าง เฟิร์นสงสัยอย่างมากว่าคุณลุงคนนั้นกำลังทำอะไร เฟรดดี้ได้อธิบายว่านั่นเขาเรียกว่าโจ มันเป็นคำสาปที่เอาไว้แช่งพวกขโมย ใครก็ตามที่ขโมยสิ่งของที่ทำโจเอาไว้ จะถูกคำแช่งเล่นงานจนกว่าจะเอามาคืน หรือไม่ก็ตาย จากนั้นเฟิร์นกับเฟรดดี้ก็กลับห้องไป ส่วนเชสได้มาหาเฟิร์น แต่เชสถูกคุณลุงเพื่อนบ้านของเฟรดดี้เตือนว่า อย่าไปยุ่งกับของของเขา เชสงงตาแตกไปเลยทีเดียวกับคำเตือนของลุงคนนั้น เชสไม่สนใจ เขารีบไปหาเฟิร์นทันที เชสตะโกนให้เฟรดดี้เปิดประตู แต่เฟรดดี้ทำเป็นหูทวนลมไม่ได้ยิน เฟิร์นถูกล็อกอยู่ในห้องนอน ทำให้ไม่สามารถเปิดประตูให้กับเชสที่มาหาตนได้ ทันใดนั้น เฟิร์นก็ได้ยินเสียงแว่วๆดังใกล้หูว่า มึงเป็นของกู เมื่อหันไปดู ปรากฏว่ามีเธอแค่คนเดียวที่อยู่ในห้องนี้ พอดีกับเชสโทรหาเฟิร์น แต่เฟิร์นหาโทรศัพท์ที่เธอวางบนเตียงเมื่อกี้ไม่เจอ แต่มันอยู่ใต้ตู้ไม้นั่นเอง เฟิร์นพยายามเอื้อมไปหยิบ แต่มันมีตัวอะไรดึงเธอชนกับตู้ ทำให้เธอสลบไป ส่วนเชสก็กลับไปเพราะไม่มีใครเปิดประตูและรับสายเขาเลย เฟิร์นตื่นขึ้นมาอยู่บนเตียงพร้อมกับโทรศัพท์ข้างๆตัวเธอ พอดีกับเชสส่งข้อความมาหาว่าให้เจอกันที่เดิม เขาไม่ได้รักใครง่ายๆ เฟิร์นรีบไปหาเชส แต่เฟิร์นขอจบความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ เธออยากให้เชสเป็นแค่คนรู้จักดีกว่า เพราะเธอเคยบอกกับเชสว่าคนที่เคยคบกับเธอตายกันหมด จะมีเพียงเฟรดดี้คนเดียวที่ไม่ได้เป็นอะไร เธอไม่อยากให้เชสลงเอยเหมือนคนอื่นๆด้วย ด้วยความที่เชสรักเฟิร์น เขาไม่กลัว เขาอยากจะสานต่อความสัมพันธ์นี้เอาไว้ จนในที่สุดทั้งสองก็ได้มีอะไรกัน เฟิร์นตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกผีอำขยับไปไหนไม่ได้ แต่ภาพที่เชสเห็นก็คือ เฟิร์นนั่งอยู่บนที่นอน เชสเห็นเฟิร์นตื่นขึ้นมาก็อยากหาอะไรให้เธอดื่ม ในขณะที่เขาล้วงเครื่องดื่ม เฟิร์นที่มาจากไหนไม่รู้ตบหน้าเชสอย่างจัง พอเชสหันไปมองเฟิร์นก็นั่งอยู่ที่เดิม จากนั้นหลอดไฟก็แตกดังพลั่ว เฟิร์นโผล่มา ผลักเชสและบีบคอ สักพักเธอรู้ตัวและร้องไห้ขอโทษเชส เฟิร์นและเชสตัดสินใจออกไปจากที่นี่ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ เชสเห็นว่าเฟิร์นมีสองร่าง เพียงแค่แวบเดียว เชสถูกผลักตกลงไป เฟิร์นที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็ได้ร้องไห้ทำอะไรไม่ได้ จึงตัดสินใจไปจากที่นี่ เฟิร์นได้ตัดสินใจที่จะลืมเรื่องทุกอย่าง ในขณะที่เธอกำลังสัก โดยที่เฟดดี้เป็นผู้ที่ทำการสักให้ เชสก็ได้โผล่มาหา บอกเฟดดี้ให้เปิดประตู เขามีเรื่องต้องคุยกัน ส่วนเฟิร์น เธอไม่กล้าสู้หน้าเชส เพราะเธอคิดว่าเธอไม่สมควรที่จะอยู่กับเขา เพราะเฟิร์นทำให้เชสต้องบาดเจ็บ เฟรดดี้ตกใจที่เห็นสภาพของเชส เชสได้บอกไปว่าเขารู้หมดแล้วกับสิ่งที่เฟรดดี้ทำ เชสบอกกับเฟรดดี้ว่าเฟิร์นไม่ใช่สิ่งของ สิ่งที่เฟรดดี้ทำกับเฟิร์น เฟรดดี้ไม่ได้รักเฟิร์นจริง เฟรดดี้ที่ได้ยินแบบนั้นเลยของขึ้น เขาทั้งรักทั้งห่วงเฟิร์น เฟรดดี้ได้บอกกับเชสว่าเฟิร์นเป็นของเขาคนเดียว เชสทนไม่ได้ที่เห็นเฟรดดี้เห็นแก่ตัวแบบนี้ จึงได้บอกไปว่าเขารู้ความจริงตรงที่ว่าเฟรดดี้ทำโจใส่เฟิร์น เขารู้มาจากลุงข้างบ้าน เฟิร์นที่ฟังอยู่ก็ตกใจอย่างมากที่ตัวเองถูกเฟรดดี้ทำโจ เธอจึงเข้าใจว่าน้ำหมึกที่เฟรดดี้เคยสักให้เธอต้องเป็นโจแน่ๆ เฟิร์นเข้าไปค้นในตู้ จึงได้เห็นหมึกที่มีชื่อของเธอแปะไว้ เธอลงมือปามันลงพื้นแตกกระจาย ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับ เฟรดดี้ก็ได้หายตัวไป เชสถูกปีศาจที่มากับโจทำร้าย เฟิร์นช่วยอะไรไม่ได้เพราะเฟรดดี้ไม่ได้เปิดประตู จนในที่สุดปีศาจก็ได้ทำร้ายเชสจนตาย เฟิร์นร้องไห้เสียใจอย่างมาก เธอร้องเรียกเฟรดดี้ให้ออกมา แต่เฟรดดี้ก็ไม่ปรากฏตัวให้เห็น เฟิร์นพยายามเอาเล็บข่วนรอยสักแต่ไม่เป็นผล ปีศาจที่มากับโจค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้เฟิร์น ก็จบไปแล้วกับตอนที่สอง เหมือนหนังอยากจะให้เราเดากันเองว่าต่อไปเฟิร์นจะเป็นยังไง ก็มาสู่ตอนที่สามตอนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้มีชื่อว่าคำแช่ง ว่าด้วยเรื่องชายหนุ่มที่มีชื่อว่าซัน เขาเป็นนักเขียนการ์ตูน ที่วันหนึ่งเขาตื่นมาไปทำงานที่ออฟฟิศปกติ แต่เมื่อเขาไปเยือนที่ทำงานกลับพบว่าพี่น้องคนสนิทบอกว่าเขาหายตัวไปกว่าสามวัน เขาแทบไม่เชื่อ พอดูวันที่แล้วกลับพบว่ามันผ่านไปสามวันจริงๆ เขาแทบจำอะไรไม่ได้เลย อีกทั้งยังมีภาพของหญิงสาวลึกลับตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลา จนแทบกลายเป็นคนสิ้นสติ จนพี่หนองเห็นอาการไม่ดีเลยถามซันด้วยความเป็นห่วง อยากให้กลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน แต่ซันนั้นยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เป็นไร พี่หน่องจึงเสนอให้ซันเข้าร่วมกลุ่มบำบัดของตัวเอง เพราะเขาสามารถสะกดจิตบำบัดได้ แต่ซันตอบไม่เป็นไรอยู่ท่าเดียว ส่วนซันนั้นก็เห็นภาพหลอนของผู้หญิงคนนั้นตลอดเวลา เขาจึงสเก็ตภาพผู้หญิงคนนั้นให้พี่หน่องดูว่าเคยรู้จัก หรือเคยเห็นเธอคนนี้ไหม คำตอบที่ได้รับก็คือ ผู้หญิงคนนั้นชื่อจีจี้ เป็นแฟนของซันเอง พี่หน่องรู้สึกงงมาก คนอะไรจำแฟนตัวเองไม่ได้ หลังจากที่กลับจากที่ทำงาน มิวก็โทรเข้ามา ตัดพ้อกับซันว่าตัวเองโดนคนในโซเชียลรุมด่าสาปแช่งให้ไปตาย ทั้งๆที่เธอทำเพื่อซัน ครั้งนี้เธอจะโทรเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเธอก็ตัดสายไป ซันได้เปิดดู Facebook เปิดดูหน้าโปรไฟล์ของมิว ซึ่งมีคนมารุมด่าสาปแช่งเธอเอาไว้ ทำเอาซันงงตาแตกไปเลยทีเดียว เพราะเขาหายไปสามวันไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้ หนึ่งในคนที่รุมด่าเธอมี Facebook จีจี้อยู่ด้วย คนที่ซันจำไม่ได้ว่าเธอคือใคร แต่ใครๆก็บอกว่าเธอเป็นแฟนของเขา แถมเขาก็ยังมาปรากฏตัวให้ซันเห็นอยู่บ่อยๆ สักพักซันได้ไปเจอรูปใบหนึ่งที่เขาเคยถ่ายกับจีจี้และเพื่อนๆไว้ ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ติดติดดับดับๆ เขาตัดสินใจไปที่ออฟฟิศอีกครั้งเพราะกลัวอยู่บ้านคนเดียว โชคดีที่ออฟฟิศมีพี่น้องที่ยังไม่กลับบ้าน หลังจากที่ได้มาถึงออฟฟิศซันก็ได้ทำงานที่ค้างไว้ตามปกติ โดยพี่น้องออกไปซื้อของกิน ทำให้ซันอยู่คนเดียว แถมจีจี้ก็โผล่มาอีก ซันได้วิ่งหนีไปยังห้องเก็บของ พี่หน่องที่เข้ามาไม่เจอซัน จีจี้กับเพื่อนๆเข้ามาพอดี พี่หน่องจึงได้รู้ว่าจีจี้กับซันทะเลาะกัน แต่พี่หน่องก็ได้บอกจีจี้ว่า ครั้งนี้ซันดูแปลกไป ดูผิดปกติยังไงไม่รู้ พี่ถึงได้ตามพวกเธอมา ทุกคนช่วยตามหาซันเพราะเห็นรถอยู่ด้านล่าง แต่เจ้าตัวนั้นไม่อยู่ สุดท้ายก็ไปเจอซันอยู่ในห้องเก็บของ พี่หน่องจึงทำการสะกดจิตซัน เพื่อเข้าไปในโลกแห่งความทรงจำของเขา ทำให้รู้ว่าสมุดบันทึกที่จีจี้เคยให้ตอนเด็กๆมันสำคัญสำหรับซันมาก แต่เหมือนเราไปกระตุ้นความทรงจำอะไรบางอย่างที่ซันไม่อยากจำ นั่นก็คือตอนเด็กๆเขาเคยเห็นครูบังออนทำไสยศาสตร์เชือดไก่กิน ทำให้เขากลัวมาก ในความทรงจำนั้น ทำให้ซันจำเรื่องราวของจีจี้ได้ทั้งหมดด้วยหนังสือ ว่าเขารักจีจี้มากแค่ไหน แต่หน้าหนึ่งในหนังสือเป็นรูปวาดด้วยดินสอรูปบ้าน รูปนี้แหละที่ไปกระตุ้นอะไรบางอย่างทำให้ซันชักเหมือนเดิม ภาพหนึ่งในความทรงจำของซันปรากฏขึ้นมา จีจี้ทะเลาะกับซัน เรื่องที่ซันโอนเงินให้หมิวเป็นแสนๆ ทั้งๆที่ซันบอกว่าไม่มีเงิน จีจี้โกรธมาก ด่าซันชุดใหญ่ว่าซันไม่เอาไหน นั่นทำให้พี่น้องเห็นว่า ยิ่งไปรบกวนความทรงจำของซันมากเท่าไหร่ ยิ่งเหมือนไปกระตุ้นความทรงจำที่ไม่ดี เลยหยุดการสะกดจิต และออกไปคุยข้างนอกเพื่อค้นหาความจริงจากจีจี้ จีจี้ยอมเล่าเรื่องทุกอย่างที่เธอไปส่องเฟซหมิว เห็นว่าซันไปคอมเมนต์ต่างๆ ทำให้รู้ว่าซันกับหมิวเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อน มีหนำซ้ำซันยังพาหมิวเข้าบ้านด้วย จีจี้จึงแอบดูโทรศัพท์ซัน มีสลิปที่โอนเงินเข้าบัญชีหมิวเป็นแสนๆ ทั้งๆที่ซันบอกว่าไม่มีเงิน ซันแอบเก็บเงินไปให้กิ๊ก พี่น้องเมื่อได้ฟังแบบนี้แล้วจึงอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้จีจี้ฟังว่าซันชอบมาปรึกษาว่าเขาอยากมีบ้าน อยากมีธุรกิจเล็กๆ ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับคนที่เขารัก เขากำลังจะขอจีจี้แต่งงาน แถมเรื่องหมิวก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นเลยหมิวคอยจัดการธุระอสังหาให้ เงินที่โอนก็คือเงินหมิวที่จะจองที่ให้ จีจี้ได้ฟังแบบนี้ถึงกับเสียใจ เพราะเธอซื้อตุ๊กตาปลุกเสกเพื่อสาปแช่งซัน วันนั้นเธอไปบ้านซันอีกรอบหลังจากที่ทะเลาะคราวที่แล้ว คราวนี้เธอได้สาปแช่งต่อหน้าต่อตาซัน ว่าให้ตกนรกทั้งเป็น นอนก็นอนไม่ได้ ตื่นมาก็เห็นหน้าจีจี้หลอกหลอนตลอดไป คำพูดที่จีจี้ด่าซัน เหมือนไปกระตุ้นความทรงจำที่ซันไม่อยากจำ นั่นก็คือเรื่องครูบังออน ทำให้ปฏิกิริยาของสมองต่อต้านในสิ่งนั้น ทำให้ก่อนหน้านั้นเขาจำจีจี้ไม่ได้ เพราะสมองทำหน้าที่กลไกปกป้องจากสิ่งที่ไม่อยากรับรู้ กล่าวง่ายๆก็คือ สมองเขาบล็อกความทรงจำเกี่ยวกับจีจี้ ซึ่งตอนนี้ซันจำจีจี้ได้แล้ว และเขาก็อยากทำทุกวิถีทาง เพื่อให้จีจี้ที่เขาเห็นอยู่พึงพอใจมากที่สุด พี่หน่องก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วจีจี้อย่าโทษตัวเองเลย มันไม่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ แค่คำพูดจีจี้ไปกระตุ้นความทรงจำที่ไม่ดีเอง หลังจากที่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ทุกคนก็รีบไปหาซันแต่กลับพบว่าซันได้หายตัวไปไปพร้อมกับหนังสือเล่มนั้น ซันขับรถออกไปในสภาพเบลอๆ ปากก็ยังพูดพร่ำขอโทษจีจี้ ทุกคนขับรถตามซันไปจนกระทั่งไปเจอซันที่ขับรถสายไปสายมา ในที่สุดรถของซันเข้าชนข้างทาง ทุกคนช่วยซันออกมาพอดี รถไหม้ไปเกือบทั้งหลัง ซันพยายามจะเข้าไปในรถเพื่อเอาหนังสือออกมา เพราะคิดว่าหนังสือคือจีจี้ สุดท้ายหนังสือก็ไหม้ทั้งเล่ม พี่หน่องได้อธิบายให้ฟังว่า จากนี้ไปเขาจะจำเรื่องราวเกี่ยวกับจีจี้ไม่ได้ เราต้องปูความทรงจำใหม่ให้เขา ข้าวของที่เป็นความทรงจำระหว่างซันกับจีจี้ก็เอาไปให้หมด มีอะไรเหลืออยู่ที่บ้านซันก็เอาให้หมด อย่าให้เหลือ เพราะมันจะทำให้เขาสับสน ในฉากสุดท้ายก็คือ ซันที่กำลังขับรถไปดูบ้านพักตากอากาศของตัวเอง ก็ได้พบกับจีจี้ข้างทาง ซึ่งเขาก็จำจีจี้ไม่ได้เลย จีจี้ขอติดรถไปด้วย จริงๆ ตรงนี้เหมือนว่าจีจี้รู้แล้วว่าซันจะไปที่ไหน เหมือนจีจี้ต้องการสร้างความทรงจำใหม่ระหว่างเธอกับซัน ก็จบกันไปแล้วกับหนังไทยเรื่องแช่ง เพื่อนๆคิดว่าหนึ่งในสามตอนชอบตอนไหนมากที่สุด ก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา สำหรับใครที่ต้องการให้ทางเราสปอยหนังเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนังแนวตลกฆาตกรรมผีแอคชั่นบู๊หนังรักโรแมนติก หรือหนังดราม่าร้องไห้เมียนมา request ได้เลยจ้ะ